สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมปั๊ม Lanna Sword นะครับ วันนี้มีอะไรดีๆมาให้ชมกันนะครับ ก็ ตามธรรมเนียมนะสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับว่าผมทำอะไรยังไงนะครับ คือ ผมรับซ่อมดาบนะรับบูรณะดาบนะครับ ดาบเมืองดาบ อะไรที่ชำรุดอ่ะก็ทักกันเข้ามานะ ก็จะมีรับซ่อมดาบนะ ซ่อมก็คือบูรณะนั่นแหละนะก็ซ่อมหวายนะทำฝักทำด้ามอะไรใหม่นะ รับประกอบดาบด้วยดาบเมืองนะดาบเมืองก็ดาบล้านนาดาบหวายนะก็จะมีดาบหลวงนะอ่าแล้วก็จะมีดาบลาวนะก็รับหมดนะทักเข้ามานะจะหลุมเงินก็มีนะส่งได้ส่งไปให้ทาง เดี๋ยวเดี๋ยวส่งต่อให้ หรือว่าจะส่งเองก็ทักเข้ามาถามจะส่งเจ้าไหนดี เดี๋ยวแนะนำให้นะ ก็ อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีงานลงรักด้วยนะ ลงรักก็คือว่าอ่าเอายางรักมาเคลือบตามขนบโบราณที่เขาทำกันนะรักษารักษาหวายรักษาเนื้อไม้นะอ่า ก็มีนะทักเข้ามาด้วย แล้วก็มีงาน fitting ด้วยนะ มี fitting ขาย fitting อยู่แถวไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะ ก็ fitting ก็จะมีเดี๋ยวออกมาละ ตอนนี้งานออกมาแล้วก็จะมีดาบคอบัวนะ คอบัวเป็นงานสำริดทั้งหมดนะ มีคอบัวมีงาน อะไรนะ งาน ดาบลาวนะ ดาบลาวมีสองแบบ รอติดตามคลิปในคลิปหน้า คลิปหน้าสัญญาว่าจะทำแน่นอนนะครับอ่ะ ก็วันนี้มีอะไรนะ วันนี้มีของดีกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนชมของดี อ่ะอันนี้มาโชว์ดาบกันหน่อย อันนี้ดาบหลวงที่ประกอบเองนะ เห็นไหมทรงสวยไหมอ่ะ ใบเนี้ยได้จากช่างช่างพีรพงศ์นะพีรพงศ์แสนแดงนะ ชื่อ Facebook เขาอย่างนี้นะ ถ้าใครอยากอยากสั่งก็ลองทักเข้าไปถามนะ ทรงใบสวยเลยเออผมชอบมากเลย ช่างคนนี้ทำดาบได้ออกมาโอเคเลย ส่วนนี้ด้ามด้ามผมก็ อ่าด้ามวันนี้ก็สั่งเข้ามาสั่งทำมานะ ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดๆหน่อยๆก็มีแก้รายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็คือคอลูกก้งลูกแก้วอะไรเงี้ย อ่าคนอื่นอาจจะมีอันเดียวผมเพิ่มเป็นสองอันสามอันอะไรก็ว่าไปนะอ่า ก็อันนี้นะอ่าส่วน ด้ามนี้ก็ลงรักไปละอ่าเนี่ย ใบนี้ก็ตอนแรกเป็นใบใหม่นะ ทิ้งให้สนิมมันขึ้นก็ออกมาก็เอ่อออกมาคล้ายๆเก่านะ ออกมาเก่าๆหน่อยนะครับ ก็ อยากลองทำเก่าด้วย เล่มนี้ฝักยังไม่เสร็จถ้าฝักเสร็จก็อาจจะขายก็ได้นะ ใครสนใจก็ลองทักเข้ามานะ ใบยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นะครับ มีเล่มเดียวยังมีเล่มเดียวนะ ไม่มีเวลาทำนานๆทีจะได้ทำออกมาที่ของส่วนส่วนตัวนะ ที่ลองทำลองอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานลูกค้าซะเป็นหลักนะ วันนี้มีอะไร เดี๋ยววันนี้เราเอาดาบลำปางกับลำพูนมานะแต่ต้องขอบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้แยกแยะดาบลำปางกับลำพูนนะ ยังมีดาบลำปางลำพูนอีกหลายแบบทั้งดาบหลูบเงินอะไรนั้นเขาก็มีวิธีอีกหลายวิธีในการแยกลักษณะของดาบหลูบเงินลำปางลำพูนด้วยนะ อันนั้นต้องไปถามช่างดุลเงินช่างหลูบเงินดูว่าเขาแยกยังไงนะผมไม่เข้าใจผมไม่รู้เรื่องนั้นนะผมได้มาช่างบอกว่าเอ้ยอันนี้เป็นลำพูนนะอ่ะ ผมก็ยังงงลำพูนลำปางเป็นยังไงแต่เนี้ยที่จะมาดูเนี่ยจะเป็นดาบหวายอันนี้แยกง่ายนะแยกง่าย ต้องบอกก่อนว่าเป็นวิธีหนึ่งนะที่ใช้แยกลักษณะที่ต่างจากนี้ที่เป็นของลำปางลำพูนก็ยังมีนะแต่นี่เป็นแค่หนึ่งในวิธีที่ใช้แยกแค่นั้นเองนะ อ่ะเรามาดูกันเล่มนี้ดูภายนอกกันก่อนอ่ะอ่ะ เล่มนี้หวายฝักเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวายด้าม ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ทำใหม่ขึ้นมาให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะด้ามเนี่ยอันเดิมเป็นอันนี้ส่วนอันนี้ทำใหม่เข้าไปนะทำใหม่แล้วลงรักเข้าไปนะอ่า ลงรักเข้าไปแล้ว ทำหวายเท่าเดิมทุกอย่างนะอ่ามาดูใบกันนะ ใบไว้ลำปางนะครับใบก็จะประมาณนี้นะ ก็ออกไปทางใบข้าวนั่นแหละแต่มันจะไว้ๆมันจะโค้งๆหน่อยอ่ะ ลักษณะที่แยกก็คือถวาอ่าถวาเล่มนี้ไม่ตอกตานะนะไม่ตอกตาแต่จะระบุยังไงว่าเป็นลำปางก็คือ มีส่วนที่บ่งบอกก็คือถวา ถวาลำปางเนี่ยจะบางๆนะขอบจะขอบจะตื้นๆนะเดี๋ยวมาดูลำพูนก่อนแล้วจะเห็นว่ามันแตกต่างจริงนะ ส่วนส้นเนี่ยส้นนี่ไม่ไม่ไม่ต่างนะถ้าลำปางลำพูนมีหมดทั้งส้นเป็น ทองแดงแบนๆนะ ตะปูตะปูที่ต่อก็ไม่ไม่ได้แยกแยะบางเล่มก็มีสองบางเล่มก็มีสามนะ บางเล่มมีตะปู อันเดียวก็ได้ก็มีนะ อ่ะเมื่อกี้เห็นถวาแล้วนะ ถวาลำปางนะมาดูถวาลำพูนกันอ่าลำพูนนี่ ลำพูนนี่มาดูภายนอกกันเล่มนี้หวายหวายขาดยังไม่ได้มีเวลาทำนี่ ปลายฝักลำพูน เออส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ นี่ เคยมีหลายท่านบอกว่าฝักสไตล์ลำพูนจะปลายฝักจะเนี่ยเห็นไหมนี่ลำพูนนะปลายตักปลายฝักจะค่อนข้างโตแต่ลำปางจะค่อนข้างโค้ง แต่ก็ไม่ได้ ทุกอันที่โค้งไม่ใช่ลำปางเสมอไปนะส่วนใหญ่ที่เจอดาบ ทางอื่นก็จะเป็นโค้งแล้วกัน ส่วนใหญ่ที่มีความชัดเจนเรื่องว่าเป็นดาบที่ไหนที่เป็นของลำปางอย่างนี้นะ ฝักก็จะค่อนข้างโค้งแบบนี้และดาบลำพูนฝักก็จะเป็นอย่างนี้ผมมีอีกเล่มที่เป็นลำพูนก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันอ่ะนี่แหละมาดูถวานะ นี่คือถวาลำพูนเนี่ยเห็นไหมขอบจะสูงสูงนี่ไหมมีความหนาแล้วก็มีความสูงนะ ขอบลึกนะขอบลึกนี่นะอ่านี่ นี่เห็นไหมถ้าเทียบกันให้ชัดเจนก็ประมาณนี้ เห็นไหมเห็นไหม อันเนี้ย อันนี้ที่ผมเขย่านี่นะไม่รู้ตอนคลิปออกมันอยู่ซ้ายหรือขวาที่ผมเขย่านี่แล้วกันจะเป็นลำพูนส่วนนี้จะเป็นลำปางนี่นะอ่า ลักษณะใบก็มีความใกล้เคียงกัน แต่ก็มีความแตกต่างกันนะ มีความแตกต่างกันตรงปลายใบความหนานะ อ่านี่อันนี้ไว้ลำปางกับไว้ลำพูนนะอ่าไว้ลำปางกับไว้ลำพูนนะ บางคนก็มองเป็นใบข้าวก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะแต่บางท่านเขาก็เรียกไว้นะ อ่า มาดูอีกเล่มหนึ่งเป็นไว้ลำปางเหมือนกันแต่เล่มนี้จะยาวหน่อย เล่มนี้ก็เป็นดาบที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหวายเดิมครบหมดเลย ทำมาเมื่อไม่รู้กี่ปี ก่อนออกมายังไงก็เป็นอย่างนั้นฝักก็เดิมหมดเลยส้นก็จะเป็น อ่าอันนี้ ตอกตะปูไปสี่ ตอกไปสี่นะ อ่า ตะหวานะ นี่ตะหวาลำปาง ขอบบางนะ ขอบตื้นนี่นะ ส่วนลักษณะทรงใบอ่าเล่มนี้ลำปางจะคล้ายๆกับเล่มล่างเล่มล่างตีทบนะ เล่มบนนี่ยังไม่ได้ขัด ขัดแต่ยังไม่ได้แช่น้องแช่น้ำว่าทบไม่ทบ แต่เล่มล่างเนี่ยทบอ่ะเกินร้อยปีแน่แต่ร้อยเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้แต่ทบตาเปล่าเลยเนี่ยมองนี้เห็นได้เลยว่ามันเป็นคลื่นเหล็ก อยู่ในผิวเหล็กนะอ่านี่ นี่แหละอันนี้คือไว้ลำปางกับไว้ลำอ่าไว้ลำปางอันนี้เมื่อกี้เป็นลำพูน อ่า อ่ะเอาเล่มนี้ขึ้นบ้างนะ แต่จะบอกว่า นี่ก็เป็นแค่วิธีหนึ่งที่ใช้แยกนะมันไม่ใช่ว่าเอ้ยจะต้องเป็นเหมือนที่ผมพูดถูกแยกเป็นลำปางลำพูนไม่ใช่นะ ลำปางก็มีวิธีแยกอีกอย่างคือตานะตรานะ บางเล่ม ได้มาจาก รัฐฉานแต่ตอกตา ไม่ใช่ว่าเหมาว่าเป็นลำปางนะไม่ใช่เพราะว่าฝั่งรัฐฉานเขาก็มีตอกตาเหมือนกันนะอ่ามีตอกตาเหมือนกัน บางเล่มเนี่ยถ้าเจอนะ ถ้าเจอบางเล่มนะ สันดาบเนี่ย มีสันเชียงตุงด้วยนะเออเชียงตุงทำอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้หมดนะเชียงตุงนะแต่ที่ผมเจอดาบเชียงตุงที่ผ่านมือมา มันจะมันจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยเห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยเขาจะมีลวดลายโอ้มัน ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่รู้ในกล้องอาจจะเห็นนะเขาจะมีลวดลายตรงนี้ลายจะละเอียดนะ ลายลำปางนี่จะขีดเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นก็ว่ากันไปแล้วก็จะฝังตองกันไปนะขีดแต่อันเนี้ย เชียงตุงเนี่ย เชียงตุงจะค่อนข้างขีดแบบแบบละเอียดพอสมควรเลย ไม่รู้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเห็นลวดลายหรือเปล่านะ กล้องก็กล้องมือถือธรรมดานะอ่าประมาณนี้นะเออ เล่มแล้วก็บนใบดาบเชียงตุงบางเล่มเขาก็มีลายมีอะไรนะเนี่ย มีลวดลายนะ มีลวดลายเป็นเหมือนเครือเถานะ เล่มนี้นี่ชัดเจนก็คือนี่มีคำว่าเชียงตุงติดด้วยอีกฝั่งเป็นภาษาภาษาเมืองนะเป็นว่าเชียงตุงเหมือนกันเห็นไหม สองใบนี้ก็สวยเดี๋ยวผมทำคลิปเล่มนี้เป็นงานลูกค้าส่งมาซ่อม ใกล้เสร็จแล้วก่อนส่งมอบว่าจะทำคลิปเก็บไว้เพราะว่า ไม่รู้จะมีโอกาสได้จับอีกเมื่อไหร่นะครับ อ่า ส่วนนี้ก็ลำปางอีกเล่มหนึ่งอันนี้เป็นใบข้าวลำปางนะเนี่ย บางคนสับสนนะใบข้าวกับ กับไว้อะไรนะไว้ลำปางไว้ลำพูนนะ ถ้าเป็นไว้ทางทางลื้อทางอะไรมันจะแยกแยะกันชัดเจนนะแต่ว่าไว้ลำปางกับไว้อันนี้มันมันต่างกันนะเออไว้ลำปางค่อนข้างจะเป็นไว้ที่หน้าแหลมนะเนี่ยส่วนใบข้าวจะเป็นลักษณะนี้นะไม่โค้งเนี่ยนี่ใบข้าว บางทีผมก็สับสนเหมือนกันนะแยกแยกรูปทรงดาบเนี่ยบางทีก็ ลืมลืมเรื่องนั้นไปนะก็ชอบอันไหนก็เก็บอันนั้นนะครับนี่แหละก็ประมาณนี้แหละ นะ บางท่านก็ บางคนอาจจะซีเรียสกับเรื่อง ทรงใบอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่อยากจะบอกว่า พอเล่นไปนานๆแล้วอ่ะ มัน มันเกินกับคำพูดที่ว่าทรงใบไปละเออ นี่แหละ มันอยู่ที่ว่า เห็นแล้วชอบหรือเปล่าชอบก็เก็บ ผมนะตอนนี้นะ คือชอบก็เก็บไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นอ่า บางทีเล่มหนึ่งชอบเก็บไม่ทันก็ผ่านไปเดี๋ยวสักวันก็คงวนกลับมาก็แค่นั้นเอง ตอนหลังๆเก็บดาบตามความชอบ บางคนจะยึดถือเรื่องโฉลกมากกว่าอ่า ผมยึดไม่ได้โฉลกนะบ้านผมตอนนี้มีดาบตั้งแต่สิบเจ็ดนิ้วอ่ะ ยาวไปจนถึงสามสิบสี่นิ้วอ่ะ มันก็ไม่ไม่ตรงโฉลกผมทุกอย่างหรอกก็นั่นแหละถ้าเอายึดถือเรื่องโฉลก ก็คงจะความหลากหลายในการสะสมก็จะไม่มีนะ แต่ถ้าไม่ยึดตามโฉลกอ่ะก็นี่ก็มีหลายๆทรงผมมีเกือบทุกทรงนะเนี่ยที่บ้านนี่นะ ที่ขาดก็คือดาบลาวกับดาบหลวงอยุธยาเท่านั้นที่ผมขาดนะอ่า ดาบทรงหลวงนะ ของแท้นะของโบราณนะเพราะว่า ด้วยเรื่องหายากดาบลาวก็หาไม่ได้ยาก แต่หาสมบูรณ์นะยาก อ่า สมบูรณ์มาก็แพงบางทีเราไม่ไหวนะ บางทีเงินตรงนั้นเราไม่พร้อมเราก็ต้องปล่อยผ่านไปนะ มัน มันเราอยู่ในจุด วงการนี้อีกนานนะสักวันก็คงมีดาบดาบที่เหมาะสมกับเราวนเข้ามานะครับอันนี้ความเชื่อนี้มัน เหมือนพิสูจน์แล้วนะผมพิสูจน์ด้วยตัวเองนะเอ้ย สักวันหนึ่งมันต้องมีดาบที่เราอยากได้กลับมา ขวนขวายไป ก็หาไม่ได้ ของแบบนี้ไม่ใช่มีตังค์จะซื้อได้นะ คุณต้องมีตังค์นะคุณต้องมี ดวงด้วยอ่าคุณมีตังค์คุณก็หาดาบ ดาบที่ชอบไม่ได้นะ อาจจะหาได้ถ้ามีเงินมากพอที่จะไปเปลี่ยนใจเจ้าของคนเก่าอ่าก็ว่ากันไป หรือคุณบางคน ถ้าไม่มีมีตังค์แต่ไม่มีใครมาถามขายมันก็ยากนั่นแหละอ่ามันต้องขวนขวายด้วยอ่ะเอามีงบกับมีความขวนขวายเพื่อจะหาแล้วกัน ผมก็เออก็ยังพยายามหาอยู่นะสักวันก็คงมานะครับ อันเนี้ย หลังๆมาพูดเยอะไปแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้วิธีการสะสมแล้วกันแนวทางการสะสมยุคหลังๆนะใหม่ๆผมก็เป็นเหมือนทุกคนแหละก็คือ โอ้ตามฉลกตามทรงอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอมันได้ครบทุกทรงแล้วเนี่ยความคิดจะเปลี่ยนนะครับ อ่า นะ ก็ใครจะเอาไปคิดก็ได้ตามชอบนะบางคนชอบไม่ชอบไม่รู้ บางคนทักเข้ามาถามนะ ช่วงนี้อะไรฮิตโอ้โหดูอย่างกับเป็นเสื้อผ้ามันไม่ใช่ฮิตไม่ฮิตไม่เกี่ยวนะอยู่ที่คุณชอบไม่ชอบคุณต้องศึกษามาก่อนว่า ชอบอะไรดาบมีลงในกลุ่มทุกอย่างอันไหนที่คุณสะดุดตาคุณรู้สึกชอบ คุณก็หาแบบนั้นแล้วกันก่อนนะพอคุณมีแล้วคุณค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนไปแบบอื่นที่ คุณยังไม่มีแล้ว ซื้อมาพอซื้อมาถูกใจก็เก็บไม่ถูกใจก็ขาย ขาดทุนกำไรได้อีกเรื่องหนึ่งนะซื้อประสบการณ์บางเล่มก็ได้กำไรบางเล่มก็ขาดทุนผมก็ขาดทุนไม่ใช่ไม่ขาดบางเล่มผมก็ ไม่ได้ขายได้กำไรบางเล่มก็ขายขาดทุนนะอ่ะอันนี้นะไว้ลำปางเล่มสั้นนะเล่มสั้นนี่ยาว สิบเก้าจุด สี่ นิ้ว เล่มยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะครับอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวจะหาว่าพูดมากไปก็เอาดาบลำปางกับลำพูนมาให้ชมกันแต่ย้ำก่อนนะว่า นี่ไม่ใช่วิธี ที่แยก ได้ทุกเล่มนะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่แบ่งแยกดาบที่มีความชัดเจนในรูปร่างและองค์ประกอบนะ อาจจะมีลำพูนแบบอื่นลำปางแบบอื่นก็ได้นะครับ เนาะโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอันนี้ที่ชัดเจนอย่างคือแหล่งที่มาด้วยอ่ะแหล่งที่มาด้วยนะอ่าลำปางก็ได้จากลำปางลำพูนก็ได้จากลำพูนนี่แหละนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ